วิธีการคิดที่สี่ คือการคิดแบบอริยสัจหรือการคิดแบบแก้ปัญหา นั่นหมายถึงวิธีการดับทุกข์หรือการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ มีลักษณะทั่วไปสองประการก็คือเป็นวิธีคิดตามเหตุและผล ลักษณะอย่างที่สองก็คือเป็นวิธีคิดแก้ปัญหาให้ตรงเรื่องตรงจุด นั่นก็คือว่าเราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าอริยสัจหรืออริยสัจสี่นั้นประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ ทุกข์นั่นก็หมายถึงสภาพปัญหาหรือการกำหนดปัญหานั่นเองหรือนั่นก็คือความทุกข์หรือปัญหาที่เราเผชิญอยู่ในขณะนั้น สมุทัยก็คือการสืบหาสาเหตุของปัญหา หรือบางครั้งเราก็จะเรียกว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลว่าปัญหาเหล่านั้น มันเกิดจากอะไร นะคะนิโรธก็คือการค้นหาทางพ้น หาพ้นปัญหาหรือการแก้ปัญหา มรรคก็คือวิธีการแก้ปัญหาไปสู่การปฏิบัติ นะคะนั่นคือการทดลองว่า วิธีการที่เราคิดว่าสามารถแก้ปัญหาได้นั้น สามารถแก้ได้จริงหรือเปล่านะคะแล้วก็ทดลองเก็บดูเก็บข้อมูลดูซิว่าวิธีการนั้นทำได้จริงไหม ถ้าทำได้ เราก็ จะดำเนินการแก้ด้วยวิธีการปัญหานั้น แต่ถ้าสมมุติว่าเราแก้ไขด้วยวิธีการนั้นไม่ได้เราก็จะค้นหาวิธีการต่อไป นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูการ์ตูนในเรื่องของวิธีการคิดแบบอริยสัจหรือการคิดแบบแก้ปัญหากันนะคะ
ตอน
สุดสวย
สุดสวย
อืม อืมเดี๋ยวนี้น่ะดารานักร้องแต่ละคนหุ่นสวยสวยเนอะ
ไว้
ไหนเงยคนนั้นเนี่ยเป๊กแจ็คเลยคนอะไรก็ไม่รู้หน้าก็สวยตาก็หวานผิวก็ขาวหุ่นก็ดี แม่อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้ไหมอะ
โอ๊ยหน้าตาดีดีแบบน้องแจ็คแบบเนี้ยเขาคงจะสนละค่ะ
แน่มีแขวะ แหม แล้วเจ๊ไฝเนี่ยหุ่นดีดีนะไหนไหนไหน นะ
โอ้โอ้
นี่นางแบบในนี้นะหน้าท้องแบนราบแขนขาเพรียวบางหน้ารูปไข่ แล้วดูเจนนะพุงย้อยแขนขาอวบหน้าบวมเป่งไม่ค่อยจะอ้วนเท่าไหร่เลยนะ
ฮะ มา ไว้
เออเจ๊ไฝอย่าไปฟังเจ้าแจ็คมันเลยอ่ะเธอไม่ได้อ้วนสักหน่อย
เออจริงเหรอ
แค่ท้วมเท่านั้นเองอ่ะ
เฮ้ย
โดนโดนโดน โอ้ย
น้อยฝากไว้ก่อนสิยะ
แล้วรีบเอาคืนล่ะ
สับปะรดอร่อยอร่อยด้านนี้เลยนะครับ สับปะรดหวาน
อ๋อ
อุ้ยหวัดดีจ้า
สวัสด
แหมีสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
อยู่แล้ว <laughs> ไว้
ฮะฮะโอ้ตามมาแล้วเขาอะ อรุณสวัสดิ์ขอรับเจ๊ไฝ
อุ๊ยตายแล้วมาอึลูกหมาใครจ๊ะ
ของมะอึกจ้าบ้านตรงท้ายตลาดหมาเขาคลอดลูกก็เลยยกให้มะอึกตัวหนึ่งมะอึกกะว่าจะตั้งชื่อว่าไอ้ดำจ้า
อุ้ย อืมน่ารักจังเลยนะไอ้ดำปิดปี หิวละสิโถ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 อ่ะมาอึเอานมเนี่ยไปให้ไอ้ดำกินนะจ๊ะ
ฮะ
อ้าวสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาวันนี้ก็เฮงรถกระหน่ำ summer sale เข้ามาเลยเข้ามาเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะก็เห็นลดราคาเหรอเป็นไปไม่ได้ไปดูดีกว่า
เอ้า
อ่าเชิงเลยเชิงเลยอาฝ่ายถูกถูกพี่พี่ลี่ลี่ห่อห่อน่ะเลยเข้ามาเลย
อืม อ๋อ อุ้ยตัวนี้สวยตัวนี้ก็สวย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 จนเลือกไม่ถูกเลยโกเฮงขอลองดูหน่อยนะว่าใส่แล้วจะสวยป่ะ
ตัวไหนดีนะ
เอ้ยนี่
เอ้ย
ตัวนี้เหมาะกับฉันมากกว่าเธอนะเธอใส่ไม่ได้หรอกจ้ะ
ฮะ
ไหนไหนดูสิ นี่มันไซส์เอส
ยัย
นี่ใครจะไปใส่ได้เนี่ย
อะไรกันอ่ะอ่ะ
นี่ก็ไม่ได้
ไม่เลี้ยววับ
อุ้ยนี่ก็ไม่ได้อีกแล้ว
แวบวับ
อุ้ยต้องใส่ได้สิตัวนี้ต้องได้แน่
อือเอาตัวไหนกลางแรงฮะ
ไว้ ไว้ขาดหมดแล้วอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยใส่ได้แล้ว ตัวนี้สวยมาก
ว้า ลือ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 อากิมเฮงอากิมเฮง อากิมเฮง เอ้ย
จุ๋ย
อาไฟลือเหมือนอากิมเฮงอามาของอาหมวยเละเลยเหมือนจริงๆนะ
ฮะ เงอะ ไม่ ไม่นะ ไม่ยอม ฉันไม่ได้อ้วนแบบนั้นสักหน่อยอ่ะ คอยดูนะฉันจะต้องผอมให้ได้เลย ไปซะพวกขนมนี่เนี่ยไปซะน้ำหวานเหรอ ทิ้งไปให้หมดเลย ต้องผอมต้องหุ่นดี up and down up and down up and down เหนื่อยเฮ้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 ยปั่นเข้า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 ไป หนึ่งสองอันหนึ่ง สองสามสี่โอ้ย
โอ้โอ้
ทำผมไปออก step ไปจะได้ผอม
โอ้ โอ้ย โอ้ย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 นี่
หนึ่งสองอันหนึ่งสองอันหนึ่งสอง
เอ๊ะ โอ้ย ระวังหน่อยสิฉันยังมีลูกต้องเลี้ยงนะ
อุ้ยเอ๊ะอะไรแววๆไม่สนใจหรอกออก step ต่อดีกว่า
เออ เอา อุ้ย
ซ้ายขวา
เออ
ซ้ายขวาหน้าหลัง up and down
จุโอ้ย
up and down ซ้ายขวาโอ้ยโอ้ยเสร็จสักทีจุ๋ย โอ้ยไหนดูซิลดไปกี่โล หนึ่งกิโล โอ้ยเย้ว้าว
เจ๊ไฝ
เจ๊ สบายดีจ้า นี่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 มนเจ้าค่ะ โอ้ย ใจไกลเหลือเกิน อดทนอดทนไว้ ทำไม่ไหวแล้ว โหกินเกลี้ยงเลยฮะเอ้ย หมดกันวันก่อนอุตส่าห์ลดได้ตั้งหนึ่งกิโล
วัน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 อ้าวเจ๊ไฝ ลดน้ำหนักได้กี่โลแล้ววะ <laughs> สู้ๆนะ
ฮะ เยอะเย้ย
แวน
อ้วนแบบนี้ก็น่ารักดีออกเนอะไอ้ดำ
ฮะ เออ
อาไฝเสื้อเบอร์ เอ็กซ์ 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 แอล มาเลี้ยวจะลองรู้ไหม
เจ๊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 อยากตายตั้งหลายเอ็กซ์
ว่าผูกอะไรผิดไปเหรอโยมเนง
อ๋อ
เออ
อืม
อืม
เออเอองง
นั่นไงตรงนั้นน่าจะเห็นน่ะ
ไหนไหน อ้วน น่าเกลียด แฟนก็ไม่มีใส่เสื้อผ้าก็ปลิ ประกวดนางงามก็ไม่ได้ เจ๊อยากตายอยากตายแล้วเกิดใหม่ให้สวยอย่างแอนทองประสงค์
ตายตายเลยเหรอ เออ แย่แล้วเจ๊ฝ่ายจะฆ่าตัวตายทำไงดีล่ะพวกเรา เจ๊ฝ่ายอย่าทำอย่างนั้นนะ
งอ คือเจ๊เจ๊ไม่ควรกินทุเรียนใช่ไหมอ่ะ เจ๊ขอโทษเจ๊ผิดไปแล้ว I'm sorry เจ๊ทำควรตาย อีกนิดเดียวโยมเจ๊ไฝอีกนิดเดียว
อืม อืม
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อืมอย่างนั้น
ฮะ
หืม
เน้นทีเน้นปันหลวงพี่ช่วยกันห้ามเจ๊ไฝหน่อยครับ
อ๋อ
อืม
อืมซ้ายอีกนิดอีกนิดนึงโยมไฝได้ไงได้ไงได้แล้ว
เย้
เย้ดีจัง
เย้
ฝีมือจริงๆเลยนะเนี่ย
เออ
ฮีโร่ฮีโร่ของเรา
มาถึงบ้าน เจ๊ไฝ
อันนี้จ้ะ
ไอ้ดำ
ขอบคุณโยมไฝมากนะ สุดยอดไปเลยเจ๊ไฝเจอกับซุปเปอร์ฮีโร่หญิงช่วยชีวิตไอ้ดำเลย
เนาะ อ๋อ
ช่วยชีวิตเหรอ
อืม
ไม่ได้กระโดดน้ำฆ่าตัวตายเหรอคะ
เหรอ ว้ายพูดอะไรไม่เป็นมงคลเจ๊จะฆ่าตัวตายทำไมคะหมวยใหญ่
แล้วที่เจ๊ไปนอนกลางถนนให้รถทับเมื่อกี้ล่ะคะ
หารถทับเหรออ๋อเมื่อกี้ฉันทำตุ้มหูตกตอนข้ามถนนนะจ๊ะก็เลยก้มหาดู
อ้าวแล้วยาที่ซื้อจากอาป้าล่ะคะ
หา เออวิตามินเนี่ยเหรอ
วิตามิน
ใช่จ้ะคือเจว่าช่วงเนี้ยเจร้องไห้มีเรื่องเครียดก็เลยกลัวโทรมไปซื้อวิตามินมากินกันโทรมนะจ๊ะ
อ้าวแล้วที่บอกว่าอยากตายเพราะอ้วนล่ะ
ว้ายหยุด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 ค่ะหมวยเล็กขาอย่าพูดคำนั้นให้เจ๊ได้ยินนะคะมันแสลงหู
ก็เออคือเออก็กระผมได้ยินเจ๊ไฝพูดว่าอ้วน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 แล้วก็อยากตายเพื่อเกิดใหม่ให้สวยอย่างดาราไงขอรับ
อืม
อ๋ออาตมาเข้าใจแล้ว มะอึกได้ยินโยมไฝพูดก็เลยตื่นตูมคิดไปว่าโยมไฝจะฆ่าตัวตาย นี่ถ้าเด็กๆมีสติมากกว่านี้แค่ถามโยมเฮงว่านั่นเป็นยาอะไรเรื่องก็คงไม่วุ่นวายอะไรแบบนี้หรอก
โอ้ยฟังนะคะทุกคนเจ๊ไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตายไม่มีวันชีวิตมีคุณค่าขนาดเนี้ยจะตายไปทำไม ที่พูดว่าอยากตายก็เพราะตอนนั้นมันหดหู่ชั่วครู่เองอะแต่เจ๊รู้ว่าคนเรามันจะสวยมันก็สวยที่ใจใช่ใบหน้าไม่เหมือนเด็กบางคนเอาแต่แว้นไปทั้งวัน
ฮะ ฮะโอ้ยโดนโดนโดน
เจ็บไหม แล้วจำไว้นะคะคนสวยไม่มีวันทำเรื่องโง่ๆนะคะ
คนจะงามงามน้ำใจใช้ใบหน้า
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
คนจะสวยสวยจัญญาใช้ตาหวาน
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต
เย้
เย้
ดีจังเลย
แน่จริงๆ
หลังจากที่เราดูวิดีโอไปแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าเจ๊ไฝนั้น พยายามหาวิธีทางในการแก้ปัญหาเพื่อให้ตัวเองนั้นสวย โดยต้องใช้วิธีการคิดแบบอริยสัจ หรือการคิดแบบแก้ปัญหาใน โยนิโสมนสิการนั่นเองซึ่งนั่นก็คือว่าคิดตามเหตุผล หรือเป็นไปตามเหตุและผลสืบสาวผลไปหาเหตุแล้วก็แก้ไขทำตาม เหตุที่เราค้นพบนั่นเองก็คือ จัดเป็นสองคู่ก็คือคู่แรกก็คือทุกข์กับสมุทัย นะทุกข์นั่นก็คือเป็นผลเป็นตัวของปัญหาสมุทัยก็เป็นสาเหตุและที่มาของปัญหา คู่ที่สองก็คือนิโรธกับมรรค นิโรธนั่นก็เป็นผลของการแก้ปัญหาเป็นสภาวะของการสิ้นสุดของปัญหาหรือจุดหมายปลายทางที่เราต้องการไปถึงนั่นเอง แล้วก็มรรคก็เป็นหนทางที่เราคิดแล้วว่าเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการที่จะแก้ปัญหานั้นให้บรรลุหรือไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ นะคะ จากวิดีโอก็พบว่าทุกข์ที่เป็นตัวปัญหาของเจ๊ไฝนั่นก็คืออ้วนไม่สวยนะคะสมุทัยที่เป็นเหตุก็คือกินขนมของหวานแล้วก็ไม่ยอมออกกำลังกาย นิโรธซึ่งก็ต้องแสวงหาแนวทางในการแก้ปัญหานั่นก็คือเป้าหมายของ เจ๊ไฝก็คือน้ำหนักลดลง แนวทางทำอะไรบ้างเจ๊ไฝก็ต้องคิดนะคะว่าแรกสุดเขาทำอะไรคะเก็บขนมของหวานน้ำอัดลมออกจากตู้เย็นเลยทิ้งให้หมดออกกำลังกายนะคะสุดท้ายเจ๊ไฝก็เลือกวิธีการปฏิบัติก็คือเริ่มดำเนินการนั้นโดยการเอาของหวานออกให้หมดออกกำลังกายไม่ทานของหวานด้วยสุดท้ายก็ต้อง ทำในใจด้วยด้วยการคิดบวกนะคะก็คือไม่ใช่ว่าสวยเพียงอย่างเดียวที่จะทำให้ เป็นเป้าหมายหลักของเขา คือผอมแล้วจะสวยได้ก็ต้องคิดในทางบวกนั่นก็คือก็ต้องคิดเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองสมัยด้วยนั่นก็คือคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต